สวัสดีครับโอเล่ Channel โอเล่จะพามาชม สูตรลับ สูตรนี้เด็ดจริงๆครับเด็ดเด็ดมากๆครับแกงเกาหลี ครับผมสูตรเด็ดสูตรอร่อยสูตรแซ่บ สูตรเด็ดบักคัก มีหนึ่งเดียวนะครับ ที่สูตรนี้เกาหลีสูตรลับครับผม มากินแกงปลาดุกเกาหลีครับผม พริกแกงเกาหลีครับใส่ลงไปมีหัวไชเท้า มีมันฝรั่งครับผม หัวมันฝรั่งซอยลงไปน้ำหัวไชเท้า หั่นลงไป มีหัวหอมหัวใหญ่ครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไป ครับผม ใส่น้ำให้พอท่วมปลาครับ สูตรนี้สูตรลับสูตรเด็ด สูตรเกาหลีครับ แกงปลาดุก โคตรแซ่บครับผมแซ่บอีหลีครับผมมีถั่วงอกครับผม อีกอันหนึ่งก็คือใบง่าล่ะครับผมจะ ทางผมก็เลยเรียกใบง่าเนาะ แต่ทางเกาหลีเขาจะเรียกว่าใบแกนิดครับ ใบแกนิด กระต้นหอมหั่นลงไปครับผม ใส่ลงไปใส่กันลงไปใส่กันลงไปครับผมหลายๆหลายๆหลายๆหลายอย่างหลายแนวครับไปครับ นี่นะครับผม
맛있다.
ต้มไปเลยครับผม น่ากินบ่ครับน่ากินนะครับผมเป็นตาแซ่บขนาดครับผม นะครับ สุดยอดครับผมนี่คือสูตรเด็ดของเกาหลีครับผม สูตรเด็ดสูตร สุดแสนอร่อยครับผมสุดแสนแซ่บครับแซ่บมากๆครับ หลายอย่างหลายแนวเข้าไปครับผม นะครับ ทุกคนอาจจะบ่รู้มาก่อนครับผม ทำแบบนี้นะครับผู้ใดอยากแซ่บแกงปลาดุกครับ
귀찮게 해줘.
ครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม ตักใส่ถ้วยเลยครับ ตักใส่ถ้วยกันมา พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟครับ
맛있겠다.
แซ่บครับผมแซ่บสนายแบบนี้ ไปครับผม
확 나?
ทานข้าวเกาหลีครับ
감자도 넣어야지. 감자.
สุกแล้วก็พร้อมแกงตักแกงใส่ถ้วยครับ นี่นะครับผม มาครับ ทานข้าวเกาหลีครับผม กินข้าวเกาหลีครับ แซ่บครับผม
콩나물 많이 줘야 돼.
แม้แต่ชิมแล้วก็แซ่บอยู่ครับ โอเล่ก็ครั้งแรกครับผม ที่ได้ชิมฝีมือแบบนี้ครับผม นี่สูตรเด็ดของเกาหลีครับ แกงปลาดุกครับ ใส่เข้าไปหลายอย่างครับผม นี่คือสูตรเด็ด สูตรลับของคนเกาหลีครับผม หน่อยจะได้ทานครับผม ถ้าอยู่ในร้านอาหาร แฟนก็ว่าแพงครับผม แพงขนาดนี้ครับผม ครับทานข้าวกับผมครับผมกับโอเล่ครับผม แกงปลาดุกสูตรลับสูตรเด็ดของเกาหลีครับผม โอเล่ก็ได้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม มาครับ มากินแกงปลาดุกสูตรเด็ด สูตรแซ่บสูตรลับของคนเกาหลีครับผม โอเล่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจก็โอเล่สวัสดีครับ